วันนี้มีมวลชนมาให้กำลังใจคุณหมอเยอะมากเลยนะครับ แล้วคุณหมอก็ตกเป็นข่าวข่าวหนึ่งก็คือเรื่องการที่มีการตั้งกองกำลังติดอาวุธขึ้นมา แต่ว่าคุณเฉลิมบอกว่าทำไม่ได้ให้กับทำขึ้นมาเนี่ยตำรวจจะมาจับกุมคุณหมอคิดยังไงฮะเรื่องนี้
ถ้าผมตั้งกองกำลังติดอาวุธผิดกฎหมายจริงๆผมเห็นด้วย นะฮะที่รัฐมนตรีเฉลิมพูดนะฮะ การที่ผมพูดว่าผมจะตั้งกองกำลังติดอาวุธเนี่ยนะเพื่อป้องกันตนเอง นะครับเนื่องจากว่าหลังจากเราประกาศเป็นศัตรูกับขบวนการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพแล้วเนี่ยเราพบว่า มีการข่มขู่คุกคามด้วยใช้กองกำลังติดอาวุธมาข่มขู่ นะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยตัวผมเองเนี่ย ผมเป็นคนธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีมวลชนวันนี้มวลชนที่มานี่เรียนตรงๆนะครับไม่ได้รู้จักกันไม่ได้เคยจัดตั้งกันมาเลยเขาก็มาด้วยความบริสุทธิ์ใจมาให้กำลังใจแต่จริงๆ
ครับ
ผมมีกำลังใจดีมากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็คือผมก็ไม่ทราบแล้วนะฮะว่าข่าวที่ปรากฏออกไปเป็นอย่างไรเมื่อเรา เจตนาดีเนี่ยเพื่อมา จัดตั้งองค์กรเก็บขยะแผ่นดินเพื่อสืบค้นบุคคลผู้กระทำความผิด หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์เราต้องการแค่สืบค้นตามตัวบุคคลที่กระทำความผิดเหล่านี้ทั้งสื่อสังคมออนไลน์สื่อวิทยุชุมชนสื่อโทรทัศน์สื่อสิ่งพิมพ์นะครับเพื่อมาดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับผมขอเน้นย้ำทีว่าไม่ได้เอามาไล่ล่าเป็นชีวิต
ครับ
ลัทธิแม่มดอะไรที่พูดกันเลยเถิดไม่มีความคิดอย่างนั้นเราใช้พลังแผ่นดินเนี่ยมาช่วยกันสืบค้นเราเข้าใจว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยมีความจำกัดในเรื่องอัตราเจ้าหน้าที่ในการทำงาน
อืม ครับ
อัตรางบประมาณแต่ประชาชนผู้จงรักภักดีเนี่ยเขาจิตอาสาด้วยใจบริสุทธิ์ไม่ต้องการเงินต้องการทองอะไร
ครับ
ทำด้วยความจงรักภักดีแล้วก็มาช่วยกันทำอันนี้มีเจตนาแค่นี้แต่เราพอพบการคุกคามอย่างนี้ขึ้น
อืม
เราก็ มีความไม่ปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้ขึ้นเราก็ต้องป้องกันตัวเอง
อืม
นะครับแต่ในที่สุดแล้วนี่กองทัพนะครับกองทัพก็ช่วยในเรื่องการรักษาความปลอดภัยกับผม
อืม
ทั้งที่พักอาศัยที่ทำงานนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นผมก็ไม่ต้องมีกองกำลังติดอาวุธอะไรแล้วนะครับ
อืม
อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะฮะน้องเพราะว่าพี่ว่า
ครับครับ
ถ้าสมมุติว่า น้องจะโดนคนมายิงน้องสักทีเนี่ย
ครับครับ
แล้วน้องจะมือเปล่าสวดอิติปิโสงั้นเหรอ
เออ
พี่ก็คงไม่สวดอิติปิโสด้วย
ฮะ อืม
นะครับถ้าเขาก็มาด้วย อาวุธปืนเล็กยาว M79 แล้วพี่ใช้แค่ปืนพกอย่างนั้นเหรอพี่ก็ต้องใช้กองกำลังที่มีขีดความสามารถรับมือกันได้ตรงไปตรงมาแต่เราไม่ใช่ตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นไล่ล่าใคร
อืม ครับ
เราป้องกันตนเองแต่เมื่อมีคนให้รักษาความปลอดภัยเราแล้วเราก็
ครับ
เลิกความคิดนี้ไปเลย
ที่บอกว่ากำลังที่ติดอาวุธครับคุณหมอครับเกิดจากการที่ใช้อาวุธของคุณหมอเองหรือว่าเป็นอาวุธของเจ้าหน้าที่ฮะ
บอกตรงๆเลยไม่มีสักกระบอกเลย
ฮะ
แค่พูดไปเท่านั้นเลยก็เป็นสะเทือนกันไปแล้ว
ครับ
นะครับมันไม่มีสักบอกเลยมีแค่ปืนพก.22กระบอกเดียว
อืม เออ แล้วที่การตั้งองค์กรเก็บขยะแผ่นดินนะฮะอะไรคือคำว่านิยามของขยะครับ
ครับผมคำว่าขยะแผ่นดินนี่นะครับบางคนอาจจะมองว่าโอ้เป็นการดูถูกคนเป็นขยะอย่างนี้แย่มากเลย ต้องขอเรียนนะฮะพี่ไม่ใช่พี่เป็นหมอนี่พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้นแล้วถ้าไปเช็คประวัติหนึ่งผมไม่ใช่คนใจร้ายผมก็จิตใจดี
ครับ
ผมกล้าพูดคำนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความมักใหญ่ไฟสูงใช้ชีวิตดำรงชีวิตอย่าง มีความสุขกายสบายดีอยู่แล้ว มีความสุขกับครอบครัวสงบอยู่แล้วคำว่าขยะแผ่นดินเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างว่าวันนี้สถานการณ์ประเทศเราที่เกิดขึ้นเนี่ยมีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่รู้ดีรู้ชั่วไม่รู้ความกตัญญูต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
ฮะ อืม
นะครับอ้างการใช้สิทธิเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยแต่ความเป็นจริงนั้นได้เกินเลย เถิดกระทำการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพจาบจ้วงต่อพระเจ้าอยู่หัวแต่ต่อพระบรมวงศานุวงศ์จนเกินเลยกว่าที่สามัญชนคนธรรมดา พวกเราคงไม่เคยโดนเท่าพระองค์ท่าน
อืม
ทุกคนรู้ความเท็จจริงนะครับสิ่งที่พูดกันเนี่ย ยังไม่ได้พูดบนความเป็นจริงคนที่พูดเหล่านั้นนะดูความเป็นจริงของที่ท่านทำเนี่ยท่านคิดท่านทำหรือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นต่อสาธารณชนที่ได้เห็นกันเนี่ยข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นหรือไม่
อืม
ความจริงไม่ใช่ คนเหล่านี้เนี่ยเมื่อไม่มีความกตัญญูไม่รู้คุณของ พระมหากษัตริย์ซึ่งมีชั่วชีวิตของพระองค์ท่านทำให้กับคนไทยไม่เคยต้องการได้อะไรจากคนไทยเลยทั้งสิ้นแม้วันนี้โดนกระทำการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพคนที่กระทำความผิดเมื่อถูกขอพระราชทานไปท่านก็ พระราชทานให้หมด
อืม
ท่านไม่เคยที่จะปกป้องพระองค์ท่าน และพระบรมวงศานุวงศ์
ครับ
ไม่เคยจะขอร้อง ให้ใครมาปกป้อง มีแต่จะให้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  เราเนี่ย มีแต่จะรับ กันนั้นหรือถ้าเราเป็นคนที่เป็นมนุษย์ที่มีรู้จักความเป็นธรรมนะฮะเรามองเอาแค่คนธรรมดาธรรมดาโดนกระทำอย่างเงี้ยเรายังยอมรับไม่ได้แต่นี่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ซึ่งมีแต่เป็นผู้ให้เนี่ยถูกกระทำอย่างเงี้ยเราโดดเดี่ยวพระองค์ท่านปล่อยท่านให้เผชิญอย่างสถานการณ์เหล่านี้มาหลายปีจนขบวนการเหล่านี้ระฮึก
ฮะ
เหิมเกริมลุกลามกันยังไม่เกรงกลัวและท้าทายคึกคะนองอันนี้เรารับไม่ได้หรอกครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เราถือเป็นขยะแผ่นดิน
ครับ ผมเห็นว่าวันนี้ก็มาร้องเรียนด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็มาแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องของคุณโรสอมรพัฒน์ตรงนี้นะฮะถ้าเกิดวันหนึ่งวันใดเขานำคลิปที่มีการหมิ่นสถาบันเบื้องสูงขึ้นมาแล้วมาโพสต์อยู่ในหน้าแฟนเพจของคุณหมอจะทำยังไงครับ
มาแจ้งความครับ หน้าแฟนเพจของ
ครับ
ผมก็เซฟเก็บแล้วเป็นหลักฐานแล้วดำเนินคดี
อืม
นะครับคือเพจของผมต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเพจที่เหมือนขุดบ่อล่อปลานะฮะ
ครับ
วันนี้เนี่ยคนเหล่านี้ได้เข้ามาแสดงตนอยู่มากเราสามารถสืบค้นได้ประมาณ300คนละ
ครับ
300คนนี่ไม่ใช่ดำเนินทันทีนะฮะเราก็ต้องรวบรวมหลักฐานของแต่ละคนเพราะการเราต้องยอมรับว่ากฎหมายเนี่ยมีการแพร่พิมพ์สื่อต่ออะไรต่างๆนี่เป็นความผิด นะครับ
อืม
เราก็สุ่มเสี่ยงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นเจตนาเพราะความสุ่มเสี่ยงตัวการเผยแพร่การรับทราบเนี่ยก็เลยทำให้กระบวนการกลายเป็นกระบวนการเหล่านี้เนี่ยได้ใช้ตัวนี้เป็นการปกป้องและทำกระบวนการเผยแพร่กันได้อย่างสบาย
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรับความเสี่ยงนี้แล้วเราก็ทำเมื่อเราทำด้วยเจตนาดีทำด้วยบริสุทธิ์เจตนาของเราไม่ได้เป็นไปเผยแพร่ แต่เจตนาเราต้องการรับข้อมูลเหล่านี้เพื่อเก็บบันทึกเป็นหลักฐานและสืบค้น
อืม
นะครับมันความแตกต่างต่างกันผมเชื่อว่าถ้าผมจะโดนฟ้องผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยินดีที่จะตอบศาลแต่ผมไม่ได้ไปเผยแพร่เลยผมมาที่ผมก็เก็บเซฟเก็บเป็นหลักฐานนะฮะ
ครับ เมื่อสักครู่สังเกตไว้นะฮะรู้สึกว่าคุณหมอค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์อันดีกับทหารมากนะฮะแล้วในเมื่อมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วที่ว่ามีบุคลากรทางการแพทย์ ถูก M79 ใช่ไหมฮะยิงเข้าไปถล่มที่บ้านนี่ครับ
ไม่ใช่บ้านพี่นะไม่ใช่บ้านพี่
ทำไม <laughs> ครับ
บ้าน
ทำไมคุณหมอไม่ให้ตำรวจเข้ามาดูแลแทนนะทำไมต้องให้ทหารเข้ามาดูแลล่ะครับ
ผมเป็นทหารนะ ครับคำถามดี คำถามดี
คุณหมอเคยเป็นหัวหน้าชั้น
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตอบ ไม่เป็นไรผมตอบ อันที่หนึ่งนะครับ ผมเป็นนักเรียนทหารถึงผมจะออกจากราชการมา7 ปีแล้วเนี่ยความผูกพันของผมกับทหารเพื่อนผมเนี่ยผมก็ยังไม่แก่นะ ที่ออกมา7 ปีผมมีเพื่อนทหารผมมาที่นี่ผมก็ไม่ได้เตรียมใครมานะแล้วก็ทหารที่นี่กับผมก็รู้จักกันมาตั้งแต่สมัยผมยังรับราชการไม่ได้บอกว่าผมจะไปนะคุณไปเตรียมการล่วงหน้าคอยรับผมคนอย่างผมไม่ผมก็ไปไหนเดี่ยวๆของผม ความผูกพันความไว้เนื้อเชื่อใจเราต้องยอมรับอย่างนะครับการรักษาความปลอดภัยเราต้องได้คนที่เราไว้ใจได้
อืม
แน่นอนผมไว้ใจทหารมากกว่า
อืม
นะครับ เอาพูดตรงๆนะครับ
ตำรวจเคยจับได้ไหมที่
แล้วคราวนี้เนี่ยไอ้ความไว้วางใจตรงนี้เนี่ยนะครับทหารมันผูกพันเราต้องยอมรับวัฒนธรรมทหารเนี่ยมันผูกพันกันด้วยชีวิต
ครับ
เป็นเพื่อนร่วมรบเพื่อนร่วมชีวิต
ครับ
ผมขอเรียนอย่างนี้นะครับ แม้ผมจะออกจากทหารผมเคยพูดเสมอเป็นทหารวันหนึ่งก็
ครับ
มันเป็นทั้งชีวิต
อืม
ออกมาจากราชการ7 ปีก็ยังเป็นทหารอยู่
ครับ
จารีตธรรมเนียมแบบประเพณีทหารมันยังฝังอยู่ในตัวผม นะครับ คำสัตย์ปฏิญาณตนที่ต่อ ถวายต่อธงชัยเฉลิมพลมันไม่เคยลืมทหารทุกคนเป็นอย่างนี้หมด วันนี้ประชาชนอาจจะเข้าใจ บางคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ทหารไปต่างๆนานาแต่ผมเชื่อว่าทหารเขามีดุลพินิจที่เขาคิดอะไรกันอยู่นะครับแต่เชื่อเถอะครับว่าความจงรักภักดีต่อของกองทัพที่มีต่อองค์จอมทัพไทยเนี่ยไม่มีวันเสื่อมคลายแน่นอน
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับแต่คงมีเหตุผล
ถ้าจะถามถึง กองกำลังที่คุณหมอได้พูดถึงนะฮะ นั่นหมายถึงว่ามีทหารเข้ามาเกี่ยวข้องตอนนี้มีทหารเข้ามาอารักขาดูแลความปลอดภัยคุณหมอมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็ไม่ได้มากหรอกครับแค่รักษาความปลอดภัยที่พักอาศัย
อืม
แล้วก็ที่ทำงานนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ครับ
ไม่ต้องขอเรียนนะครับเราพูด เมื่อเราเห็นอย่างนี้เราก็ต้องใช้สงครามจิตวิทยาโต้ตอบ
อืม
นะครับเพื่อให้รู้ว่าถ้าท่านจัดอย่างนี้ผมก็มีศักยภาพจัดได้เหมือนกันนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าท่านทำได้ไปเหิมเกริมไปคุกคามนึกอยากจะใช้กำลังอำนาจใช้ กำลังเถื่อนอย่างเงี้ย ท่านใช้กำลังเถื่อนได้เนี่ย เราใช้กำลังเถื่อนตอบโต้ท่านได้เหมือนกัน
ครับ
แต่ถ้าท่านหยุดเราก็หยุด ที่ผมไม่ใช่การเมือง
ครับ
ผมไม่ใช่มวลชนที่ชุมนุมขับไล่ คนละเรื่อง
อืม
วันนี้ผมมาเพื่อ ถวายอารักขา องค์พระประมุข ท่านต้องช่วยผมสิครับ
อืม
นะครับ
แสดงว่าคุณหมอก็ ยืนยันว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นการเล่นการเมืองหรือว่าใช้เรื่องของความเป็นบุคลากรทางการแพทย์เพื่อที่จะมาเคลื่อนไหวในครั้งนี้
ผมขอเรียนนะผมไม่เกี่ยวกับบุคลากรทางการแพทย์เลยนี่คือเรื่องเป็นภารกิจหน้าที่ของคนไทยคนหนึ่ง
ครับ
พวกเรามานี่คือพวกเราคือลูกกตัญญูไม่ใช่ลูกชั่ว
ที่ ครับ
อืม
คือผมเรียนนะ คือเขาเรียนอย่างนี้นะฮะ ผมไม่ได้ใช้ความเป็นบุคลากรทางการแพทย์ของผมเลยแม้แต่น้อยนิด ไม่ได้ใช้ความเป็นทหารเพราะผมก็ออกจากราชการมา7 ปีแล้ว นะครับผมไม่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายในการบังคับใช้กฎหมายกับคนกระทำความผิด
อืม
แต่ผมเป็นพลเมืองไทยคนหนึ่งเช่นเดียวกับทุกท่านที่นั่งที่นี่แล้วอีกทั่วราชอาณาจักรและนอกราชอาณาจักรนะครับ ที่คนไทยจะต้องมีหน้าที่ปกป้องไว้ถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ตามรัฐธรรมนูญนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าใจกัน นี่คือหน้าที่พื้นฐานของคนไทยทั้งชาตินะครับ
อืม
แต่เราก็เข้าใจว่าคนมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายก็ต้องทำหน้าที่ไปเพราะเราเข้าใจอย่างนั้นมาหลายปี เราก็ปล่อยปละละเลยคำว่าปล่อยปละละเลยคือเราต้องยอมรับนะว่าคนไทยพวกเราด้วยกันเนี่ย ก็มีส่วนในการปล่อยปละละเลยพระองค์ท่านเช่นเดียวกันเราไม่ได้ว่าผู้มีอำนาจอย่างเดียว ผมก็ว่าตัวผมเองว่าหลายปีมานี้เนี่ยผมก็ มีหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายทำอยู่แล้วเราก็อย่าไปยุ่ง
อืม
ก็เพราะผมคิดอย่างนี้ผมคนหนึ่งที่คิดอย่างนี้
ครับ
แต่ว่าคิดอย่างนี้ปั๊บสถานการณ์มันเลยเถิด มันไปกันใหญ่ เราคิดอย่างนี้ไม่ได้แล้ววันนี้เราต้องคิดว่าเรามีหน้าที่นี้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เรามามีส่วนร่วมช่วยหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายดำเนินการได้อย่างเต็มที่ นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของคนไทยทั้งประเทศ พระเจ้าอยู่หัวและพระบรมสารีริกท่านคงไม่มาขอร้องให้คนไทยช่วยท่านหรอกครับไม่มีทาง
อืม ครับ
ไม่มีทางเราต่างหากที่ต้องมีสำนึกที่จะทำอะไรตอบแทน พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านบ้างนะครับ
อืม